อยู่ผมนะครับนายบังนะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการ ทำยาพิษนะครับ วิธีการปรุงยาพิษนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็เราต้อง คราฟนะครับของนะครับ โอเคนะครับ ไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับมาถึงก็ เราต้องทำ นะครับขวดนี้นะครับ นี่นะครับขวดนี้เลยนะครับ นี่นะครับ บอกนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เราได้มาแล้วนะครับ ขวด สติ๊กนี้นะครับ แล้วก่อนอื่นผมจะใส่ นี่ครับลงไปครับ ใส่ขวดน้ำไปครับ นะครับ เราก็รอมันปรุงยานะครับรอมันปรุงยา โอเคครับก็จะเป็นน้ำแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับใส่ลูกตาแมงมุมเข้าไปนะครับ นะครับพอใส่ลูกตาแมงมุมไปแล้วนะครับขอให้ ถ้าอยากให้นี่ถือว่าเป็นยาพิษแล้วนะครับถ้าอยากให้ยาวขึ้นครับก็ต้องใส่นี่ครับผงนี่แดงลงไปเลยนะครับ อยากให้คนอื่นติดพิษยาวกว่านี้ครับใส่นี่ลงไปครับ ได้แล้วนะครับ อ่าผมจะลองดู ครับ ซีว่ากี่นาทีนะครับ อ่า นะครับ หนึ่งนาทีสามสิบวินาทีนะครับ โอเคนะครับ หนึ่งนาทีสามสิบวินาทีใช่ไหมครับ ถ้าเราลองเอาผงทองมาล่ะครับ จะเป็นยังไง โอเคนะครับเราจะลองใส่ผงสีทองลงไปครับ เอาที่จะกี่นาทีนะครับ โอเคนะครับ ก็จะเป็น สิบหก วินะครับ ถือว่า ผงสีแดงครับ ดีกว่าผงสีทองนะครับ ทำให้เวลายาวกว่านะครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอจากลาไปก่อนนะครับ นี้ครับ บ๊ายบายครับ บาย